คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะวู้ฮู้วันนี้เรามาวาดรูปสิ่งไหนแล้วจะเป็นสิ่งนั้นนะครับ ก่อนจะไปรับชมกดไลค์แล้วไปลุยกันเลยวู้ฮู้ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราเลยกันเลยดีกว่า วาดรูปดีกว่านะ แล้วเราก็จะกลายเป็นสิ่งนั้น เดี๋ยวเลยครับ เดี๋ยวมาถึงปุ๊บเราจะต้องวาดของกินก่อนดีกว่านะ วาดแตงโมก่อนดีกว่า แตงโมก็ต้องมีเส้นดำๆก่อนจังหวะนี้ แบบนี้ชึบ แล้วก็ตามด้วยสีเขียวแบบนี้ นี่ค่อยๆวาดไปเรื่อยๆเลยชึบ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 ระบายสีด้วยชึบระบายรอบๆก่อนจังหวะนี้ไปรอบๆฮึบฮึบไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นตึ๊บอยู่แล้วเราวาดไปเรื่อยๆชึบแตงโมแบบนี้ สีเขียวแล้วก็ ต่อด้วยสีแดง สีแดงอยู่ข้างบนดีกว่าไหมเอ้ย อย่างนี้ดีกว่า ต้องตัดสีแดง แบบนี้ เริ่มไม่ใช่แตงโมแล้ว เริ่มไม่ใช่แตงโมแล้ว แตงโมเขาวาดกันยังไงอะไวละ <laughs> สุดยอดไปเลย เราวาดอย่างนี้แหละ แตงโมเรา อย่างนี้เลย ให้ทุกคนรู้ว่าคือแตงโมนั่นเอง อันนี้เป็นเม็ดนะครับ เป็นแตงโมต่างประเทศก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน นี่สุดยอด แล้วเราก็กดอย่างนี้ ชึบ กลายเป็นแตงโมแล้วดู เป็นแตงโมแล้วอย่างแจ๋ว อุ้ยเพื่อนวาดจักรยานดูดิอย่างแจ๋ว ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันวาดจักรยานนะ ฉันขี่จักรยานเล่นด้วย สุดยอดไปเลยเพื่อน โอ้ยอยากแจ๋วเลย <laughs> ใครที่คิดว่าแตงโมอันนี้สวยงาม คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สุดยอดไปเลย ต่อไปเราจะวาดอย่างอื่นกันดีกว่านะครับ มา เอาอาจจะวาดเป็นบ้านดีกว่านะ วาดบ้านดีกว่า บ้านเราก็ต้องสีดำก่อนเลยนี่ เป็นบ้านอย่างนี้ วาดเป็นโครงสร้างขึ้นมาก่อน อันนี้เป็นหลังคานะครับ วาดหลังคาก่อนจังหวะนี้ ซึบได้หลังคามาแล้ว นี่แล้วก็ชึบง่ายๆอันนี้ง่ายๆ บ้านเราสะดวกสบายอยู่แล้ว แล้วก็วาดประตูขึ้นมาหน่อยนึงแบบนี้ชึบแล้วก็ประตูดี สุดยอดมีหน้าต่างด้วยดีกว่านะ หน้าต่างก็ขอบสีดำแบบนี้ ชึบชึบเรียบร้อยได้หน้าต่างมาแล้ว ต่อไปก็ระระบายสีแล้วนะครับ หลังคาบ้านเราสีแดงเลยเป็นไง สีชมพูอันเนี้ย โอ้โหยังแจ๋ว ระบายสีชมพูเลยชึบแบบนี้อือสวยงามมากอย่างสวย โอ้โห ใครที่คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าเป็นบ้านทุกคนจะวาดบ้านสีอะไรกัน ของเราบ้านวาดสีชมพูหลังคาสีชมพูเลย ของทุกคนก็คงจะไม่เหมือนเราหรอกมั้ง น่าจะสวยกว่าของเราเยอะเลยแน่นอนเลยนะเนี่ย ดูจากทรงละ บ้านเราก็เอาสีน้ำเงินเลยแบบนี้ ชืบชืบชืบนี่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 ชืบค่อยๆวาดค่อยๆระบายสีไป ชึบแบบนี้อุ้ยสวยงาม สวยงามจริงประตูเอาสีอืมหน้าบ้านเราสีเขียวดีกว่านะ บ้านเราหลากสีอยู่แล้วชึบ ค่อยๆลงสีไปทีละนิดทีละนิดเริ่มสวยขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าสวยหรือเปล่านะชึบ ชึบเรียบร้อยเสร็จแล้วเหลือประตูประตูเอาสี สีเหลืองดีกว่าประตูสีเหลืองเลยชึบประตูสีเหลืองเลย ประตูสีเหลืองเลยดีเป็นประตูสีเหลืองแล้วจัดไปลุย ชึบบ้านสีนี่แน่นอนสุดยอดไปเลยบ้านอย่างแจ๋วใช่ไหมเพื่อนฉันกำลังเหม่อลอยอยู่นะเด็กน้อยดูบ้านแกสิโอ้โหสวยงามเหมือนกันนะเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเราอย่างสวยเลยทุกคนดูเพื่อนวาดเป็ดหรือเปล่านะอันนี้เป็ดแน่นอนหุ้ยสุดยอดสวยมากอันนี้เป็นดินสอสีด้วยโอ้โหดูมีวาดหลายรูปเหลือเกินนะเนี่ยอันนี้เป็นสไลเดอร์โอเคอันนี้เป็นสไลเดอร์แน่นอนของเพื่อน ชึบอันต่อไปเป็นอุ้ยชึบต่อไปไม่มีแล้วดีต่อไปสวัสดีครับคุณสุดหล่อสวัสดีครับเด็กน้อยได้เวลาลุยแล้วล่ะได้เลยครับสุดยอดใครที่ว่าสวยเอาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับนี่เลยบ้านเราต่อไปจะเป็นอะไรดีนะวาดอะไรดีนะคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าจะให้วาดอะไรดีชืบเราวาดบ้านเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นเออ ต่อไปเป็นต้นไม้นั่นเองจัดไปวาดเลยต้นไม้ชึบ มาถึงปุ๊บเราก็ต้อง วาด โครงสร้างก่อนที่เป็นสีน้ำตาลนั่นเอง น้ำตาลก่อนเลยวาดต้นไม้ชึบแล้วก็มี นี่อาจจะเป็นต้นอะไรนะ อาจจะเดากันได้นะว่าจะเป็นต้นอะไรดีนะ ชึบแบบนี้อ่างงอะเดงงอะเดว่าวาดอะไรวะพี่ปะโอนี่วาดอะไรวะเนี่ย น่าจะสวยงามนะแน่นอนเลยนะเนี่ย วาดอะไรวะดีสุดยอดงงแล้วแต่ละคนคงงงว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะวาดเสร็จหรือยังนะเนี่ยคำตอบคือยังไม่เสร็จนั่นเอง ก็ต้องวาดใบก่อนจังหวะนี้ ชึบ ใบแบบนี้ นี่นี่ต้องไปแบบนี้เราชอบวาดสิ่งนี้มากเลยล่ะชอบวาดมากๆเลยทุกครั้งที่เราว่างเราจะวาดอันนี้ ชึบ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 ต้องวาดใบก่อนต้องวาดใบ โหดูใบดิ โคตรเท่ โคตรเท่เลยใบสุดยอดนี่สวยงามของจริงวาดใบก่อน ชืบหลายคนคงเดาได้แล้วมั้งว่านี่คือต้นอะไรนะเนี่ย ชืบ ชึบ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 ดูใบดูใบ อูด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 วาดใบก่อนตึ๊บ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 สวยงามสุดๆสวยงามสุดๆสวยงามสุดๆใบเยอะแยะเต็มไปหมดครับต้องวาดใบเยอะๆเพราะว่าต้นนี้มันโตแล้วนั่นเองต้นนี้มันโตแล้วมันก็เลยมีใบเยอะหน่อยนึงถ้าเป็นต้นกำลังที่แบบว่ายังอ่อนแอยังเด็กอยู่อะไรอย่างนี้ก็จะมีใบน้อยตอนนี้มีผลไม้ด้วยเป็นไง ตัวนี้เป็นผลไม้ใบให้ขนาดนี้คงจะเดากันได้แล้วว่าเป็นต้นอะไรแน่มีผลด้วย มีผลไม้ด้วยเป็นไง นี่สุดยอดวู้ฮู้ วาดต่อเลยจังหวะนี้ไปต่อยาวๆไปต่อยาวๆไม่มีใครหยุดเราอยู่ ขยันวาดซะด้วยตัวเรา <laughs> ไอเราก็ขยันวาดซะด้วยเป็นไงทุกคนก็คงจะขยันทายกันแน่นอน เราขยันวาดอยู่แล้ววาดใบอยู่แล้วนี่วาดใบไปก่อน ชึบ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  เฮ้ยสวยว่ะโอ้โห สวยงามนะเนี่ย ชึบแล้วก็วาด ใส่ความหนาไปก่อนหนาหน่อยหนาหน่อย ชึบชึบ ชึบชึบชึบ แล้วก็วาดอะไรดีนะ ทรายดีกว่า วาดทรายหน่อยทรายก็ต้องเป็นสีอ่อนๆแบบนี้นี่สุดยอดชึบ วาดทรายไปก่อนจังหวะนี้แล้วก็วาดก้อนหินหน่อยดีกว่านะก้อนหินน่าจะอยู่แถวๆนี้ ชึบแบบนี้ก้อนหิน ดีมีก้อนหินด้วยเป็นไงเป็นไงมีก้อนหินด้วยลุยลุย ลุยเลย มาแล้วดูดิ ต้องเป็นต้นอะไรบางอย่างที่เป็นต้นมะพร้าวนั่นเองทุกคนวู้ฮู้ สุดยอดดูต้นมะพร้าวเราอย่างสวยโอ้โหตอนวาดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่พอเจเนเรตออกมาแล้วดูโอ้โหอย่างสวยสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยต้นมะพร้าวแกเอาเรื่องว่ะแน่นอนอยู่แล้วเพื่อนคนนี้วาดอะไรอะสปังกี้แน่เลยอะนี่แหละต้นมะพร้าวนะคะเพื่อนได้เลยเด็กน้อยของแกสวยเหมือนกันนะแน่นอนอยู่แล้วครับเราของจริงเราอัพโหลดเลย อัพโหลดเลยครับจังหวะนี้ อัพโหลดเลยเผื่อมีใครชอบผลงานของเราแน่นอนวู้ฮู้สวยงามนี่ต่อไปจะวาดอะไรดีนะโถเอ้ยวาดต้นมะพร้าวละวาดต้นมะพร้าวไปสละนี่เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอย่างอื่นดีกว่านะ มาเตรียมตัววาดกันดีกว่านะครับเราต้อง reset ก่อน จังหวะนี้ reset แล้วเราก็วาดโครงสร้างก่อนว่าเป็นแบบ เป็นเส้นก่อนดีกว่านะทุกคนคงจะเดาตัวนี้ได้นะว่าคือตัวอะไรนั่นเอง แต่ว่าเรานั้นรู้อยู่แล้วล่ะเพราะเราเป็นคนวาดนั่นเอง ชึบวาดอย่างนี้ขึ้นมาก่อนนะชึบเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็ มีดวงตานิดนึงนะควรจะมีดวงตาหน่อยนึงนะดวงตาก็เอาเป็นสีดำดีกว่าดวงตาสีดำชึบ ชึบ แบบนี้แล้วก็วาดจมูกหน่อยสันจมูกชึบ ชึบแบบนี้ฮึบ นี่เรียบร้อยงงอะดิงงอะดินี่คือตัวอะไรคำตอบคืออันนี้คือ Stonehenge นั่นเองใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลย Stonehenge ล่ะแน่นอนอยู่แล้วก้อนหินที่มี ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเปล่านะหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นกันแน่นะ สุดยอดไปเลยดูชึบ มาแล้วนี่ Stonehenge เราโอ้ยแบบงงๆทุกคนคงงง ว่านี่คืออะไรวะ <laughs> เราชอบมากเลยอันเนี้ย สุดยอดสโตนเฮนนะครับ อันเนี้ยต่อไปจะวาดเป็นอะไรต่อดีนะ เดี๋ยวก่อนนะวาดอย่างอื่นดีกว่า ชึบต้องวาดอย่างนี้ก่อน ฮึบแล้วก็ฮึบฮึบแบบนี้ นี่งงอะดิงงอะดิชึบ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  ชึบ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  แล้วก็ชึบแบบนี้นี่ทุกคนคงงงแล้วเฮ้ยพี่ปาโอวาดอะไรอีกแล้วนอกจากสโตนเฮนแล้วเป็นอะไรอีกอันเนี้ย ชึบแบบนี้นี่สุดยอด สุดยอดครับเป็นอย่างนี้แล้วยังไงล่ะ ยังไงล่ะยังไงล่ะตัวนี้เป็นมือ ตัวนี้มีมือครับตรงนี้มีมือ มีมืออ่างงแล้วงงแล้วเริ่มเข้าใจแล้วหรือเปล่านะ เหมือนตัวอะไรบางอย่างนะเนี่ย แล้วก็มีดาบด้วยมีดาบมีดาบเป็นไงล่ะดาบดาบชืบ นี่ดาบคาตานะด้วย เป็นไงล่ะมีดาบมีดาบชึบนี่ดาบสีดำแล้วก็นี่ชึบชึบ ชึบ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 มืออันนี้เป็นมือ นี่เราก็วาดชึบเอาจริงละเอาจริงละดีดาบเป็นไง เป็นไงเป็นดาบแล้วก็ดวงตาอันแสนงดงาม ดวงตาอันแสนงดงามดูดู ดูดูก่อนสุดยอด หมู่บ้านโคโนฮะหมู่บ้านโคโนฮะชิว แบบนี้เหลือลงสีละลงสีแล้วต้องมาสีขาว สีขาวสินะสีขาวสินะ ชึบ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  สีขาวสีขาวสวยงามสีขาวสวยงาม ชึบวาดสีขาวไปก่อนจังหวะนี้ หน้าเอาสีอะไรดีนะหน้าควรจะเป็นสีเทาดีกว่านะ ชึบลากเส้นก่อนเราต้องมีเส้นก่อนนะครับ นี่ต้องลากเส้นก่อน นี่เป็นแบบว่าหน้าธรรมดา ถ้าว่าสีดะสีไปมันก็ สีเทาเกินไปมันจะมองไม่เห็นหน้าดิ เราก็เลยต้องวาดแบบนี้ นี่ทุกคนคงเดาได้แล้วมั้งว่าตัวนี้คือตัวอะไรนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะฉันก็เดาได้นะเด็กน้อย นี่อาจจะเป็นตัวแอสซัสซิโนหรือเปล่านะใช่แล้วแอสซัสซิโนคาปูชิโน่นั่นเองสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะนี่สุดเจ๋ง สุดเจ๋งไปเลยระบายสีก่อนชึบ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  ชึบชึบชึบสวยงามสวยงามครับจินตนาการอันแสนกว้างไกลจัดไปเลย ชึบ เรียบร้อยดีแอสซัสซิโนแล้วเองทุกคนคงงงแล้วได้งี้ดูเพื่อนดีกว่ามาดูปฏิกิริยาของเพื่อนดีกว่าเมื่อเห็นแอสซัสซิโนของเรา อุ้ยสุดยอดไปเลยเด็กน้อยของฉันคือ I love my อะไร girl เฮ้ยสุดยอดไปเลยดูเราคาปูชิน่าคาปูชิโน่แอสซัสซิโน่นั่นเองงงอะดิงงอะดิว่าเราว่าได้ไงวะเฮ้ยแกว่าได้ไงวะไอเด็กน้อยแกเก่งว่ะแน่นอนอยู่แล้วครับ <laughs> เราของจริง เราของจริงนะครับเราว่ารัวๆเด้เด้สุดยอดไปเลยอย่างแจ๋วโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิววู้ฮู้สุดยอดไปเลยสนุกมากเลยจ้า